ก็ขอเจริญพรทุกทุกท่าน กับความสำคัญในการสอบนักธรรม ก็จัดว่าเป็นสิ่งที่ดี ในการศึกษาเราเรียนหลักธรรมวินัย เพราะว่าในส่วนพระภิกษุสามเณรถ้าบวชเข้ามาแล้วไม่ได้ศึกษาเราเรียน มันก็ไม่ได้มีการสืบต่อไม่มีการสืบทอดเกี่ยวกับการศึกษาในหลักธรรมในพระพุทธศาสนา นะในส่วนของเวลาก็จะเสียไปแบบไม่ได้เป็นประโยชน์และในเมื่อมีการเรียน การสอนแล้วก็มีการสอบเพื่อจะเป็นการทดสอบความรู้ความสามารถของนักเรียน อันนี้ก็จัดว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นส่วนหนึ่งของการ นะสืบต่อหรือยึดอายุพระพุทธศาสนาของการศึกษาหลักธรรมและวินัย โอปีนี้ก็ต้องขอบคุณพระเดชพระคุณพระเทพสิทธิวิมลพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคณะ ภาคสิบห้า วัดคลองวานพระอารามหลวงที่ท่านมี ให้ความเมตตานามาตรวจเยี่ยม สนามสอบนักธรรมชั้นตรี ในเขตอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี แล้วท่านก็ยังให้ ความเมตตาอุปถัมภ์ ทางด้านปัจจัยสนับสนุนการ สอบนักธรรมชั้นตรี ของในเขตอำเภอสวนผึ้งด้วย แล้วก็ยังมี พระเดชพระคุณพระปิฎกโกศลเจ้าคณะจังหวัด ราชบุรี แล้วก็มีรองจังหวัดแล้วก็มีพระเถระท่านอื่นที่ให้ความเมตตา มาเยี่ยมสนาม สอบนักธรรมชั้นตรีของอำเภอสวนผึ้งก็ขอขอบคุณทุกๆท่านในโอกาสนี้ด้วย ตลอดระยะเวลาของการกำหนดสอบของแม่กองธรรมสนามหลวงทั้งสี่วัน ก็โดยภาพรวมก็จัดว่าเป็นไปใน ในภาพรวมที่ดีเพราะว่าในส่วนของพระคณะกรรมการ ก็มาปฏิบัติหน้าที่ กันเต็มที่เต็มกำลังทั้งให้การอุปถัมภ์ทั้งด้านค่าใช้จ่าย ค่าน้ำปานะเครื่องดื่มค่าใช้จ่ายโดยรวมในการอุปถัมภ์การสอบนักธรรมชั้นตรี แล้วก็ในส่วนของพระ ภิกษุและสามเณรที่มาทำการสอบ ก็เป็นที่น่าชื่นชมของทุกๆฝ่าย นะที่ให้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนแล้วก็พระที่มาสอบก็ตั้งอกตั้งใจกันดีก็เป็นนิมิตหมายที่ดีของพุทธศาสนาด้วย นะถ้าได้เข้ามาเที่ยวอำเภอสวนผึ้ง ก็ลองเข้ามาเที่ยวชมที่วัดหนองหมีก็มีหลายๆอย่าง นะที่เป็นจุดที่น่าสนใจ มีเจดีย์ตกน้ำมัน นะมีหลวงพ่อพระธาตุ นะซึ่งเป็นพระประธานที่ นะแกะจากหินพระธาตุเขาสำละยอดซึ่งตามประวัติแล้วก็เรียกว่า เป็นพระธาตุของพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็เป็นพระธาตุของพระอรหันต์ นะทางวัดนั้นได้นำหินพระธาตุมาแกะเป็นพระประธาน แต่บรรดาญาติโยมทั้งหลายมันได้มาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็มีหลวงพ่อทวดขี่ช้าง ช้างที่หลวงพ่อทวดขี่เนี่ยเป็นช้างของเราช้างลักษณะดีใจ แต่ช้างดีใจจะมีลักษณะอาการห้าอย่างหนึ่งคือเชิดหน้าสองชูงวง สามส่งเสียงร้อง หูกลางแล้วก็ตาโต นี่คือลักษณะของช้างดีใจ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญชวนที่วัดหนองหมี ตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี